สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับพบกับเรานะครับทางช่องไพรสีดอคำนะครับ วันนี้นะครับ พ่อควานได้ไปเอาเสานะครับ มาเพิ่มอีกสี่เสานะครับ มาให้น้องไทยๆนะครับนี่นะครับสุดหล่อของเรานะครับน้องไทยๆนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านดรชยนันท์นะครับ ที่ท่านได้ เมตตานะครับ ช้างทั้งสองเชือกนี้นะครับ น้องไทยๆ นะครับ แล้วก็พลายลีโอนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูนะครับ น้องลีโอนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้านะครับ วางเสาทั้งสี่เสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ พลาย พลายไทยๆนะครับ เหลือแต่พลายไทยๆนะครับ นี่นะครับ
น่าเดินดูนี่
นานาตัวนี้นากูตัวตัวนั้นอีกมือไอ้มืออื่นบ่สิเฮ็ดนี่ มืออื่นบ่สิสิฝังเสามืออื่นบ่
มือยกเสาเลย
อืมนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อควันก็จะ ดำเนินการนะครับ ฝังเสาให้น้องนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอผ้าใบนะครับ
โอ้ครับได้ ช่วย
ไทยสวัสดีครับแม่เร็วๆครับแม่แม่เดี๋ยวเร็ว
นี่ช่วยถอย น่าฝากหน่อยไหม นี่ช่วย ครับ ครับช่วยแล้วไทย ครับ ฝากเบียนมัวมันก็ยังได้นี่ เปิดปากเปิดชื่อยังตับไม่เจ้า
พ่อควันตีหยอกนะครับ ไม่ได้ตีแรงนะครับ ตีหยอกน้องนะครับ ร้อนแดดนะครับ เลยไม่มีอารมณ์จะสวัสดีนะครับ <laughs> ร้อนแดดนะครับ นี่นะครับพายลีโอนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งเสานะครับเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อควานกับแม่ควานก็จะจะดำเนินการนะครับ ของพายไทยๆต่อนะครับ ตั้งเสานะครับ แล้วก็รอผ้าใบนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านดรชยนันท์มากๆเลยนะครับ ที่นะครับเมตตานะครับ ซื้อเสามาให้น้องนะครับ ทั้งหมดแปดเสานะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ นะจ๊ะ นี่ครับพ่อควานขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ
ไป
ขอขอบพระคุณท่านดรชยนันท์มากๆเลยนะครับ วันนี้พ่อควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์อ้าวแม่ควานมาเอา ครับขอบคุณครับ วันนี้เดี๋ยวพ่อควานขอขอบ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นสะพานบุญให้กับสีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ